ปกติเวลาเราตั้งเป้าหมายกันใช่ไหมคะ เราก็จะมองไปข้างนอก อยากจะรวยขึ้น อยากจะสำเร็จ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น แต่ว่าวันนี้อยากจะชวนลองพักเรื่องพวกนั้นไว้ก่อนดีไหมคะ
ครับ
เราจะไม่ได้ออกไปตามหาอะไรข้างนอกกันเลย แต่ว่าจะชวนมาสำรวจการเดินทางที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ก็คือการกลับบ้าน ซึ่งเป็นแนวคิดหลักๆ เลยจากเอกสารที่เราได้มาฉบับหนึ่งชื่อว่า Captain Unlock หรือ Captain Unlock ค่ะ
ใช่เลยครับ แล้วคำว่ากลับบ้านในที่นี้เนี่ยมันลึกซึ้งมากนะครับ ทาง Captain Unlock เนี่ยเขากำลังชวนให้เราเปลี่ยนโฟกัสเลย จากการไล่ล่าสิ่งต่างๆ ภายนอก ให้กลับมาสำรวจสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเรา
อืม
ซึ่งเป็นต้นตอของทุกสิ่ง นั่นก็คือคำว่าสภาวะครับคำนี้จะเป็นหัวใจสำคัญที่เราจะคุยกันวันนี้เลย
น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันท้าทายความเชื่อพื้นฐานของเรามาก ๆ เลย คำถามที่ Captain Unlock ตั้งไว้มันจี้ใจมาก คือจะเป็นไปได้ยังไงที่ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มต้นที่เงินในบัญชี แต่มันเริ่มจากอย่างอื่นจากข้างในตัวเราเอง
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้จากข้อมูลของ Captain Unlock ค่ะ
และการเจาะลึกครั้งนี้ อาจจะทำให้หลาย ๆ คนต้องกลับมาตั้งคำถามกับวิธีที่ใช้ชีวิตอยู่เลยก็ได้นะครับ เพราะมันคือการเปลี่ยนจากสมการที่ว่าทำมีเป็นไปสู่สมการที่ทรงพลังกว่า ก็คือเป็นทำมีครับ
โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ในเอกสาร Captain Unlock เนี่ยมีประโยคหนึ่งที่คิดว่าเป็นเหมือนประตูบานแรกเลย ประโยคนั้นคือ ความมั่งคั่งไม่ได้เริ่มที่เงิน แต่มันเริ่มที่สภาวะที่ไม่รู้สึกว่าขาด พอได้ยินครั้งแรกก็รู้สึกว่าต้องหยุดคิดตามเลยนะคะ
เป็นประโยคที่ต้องใช้ใจสัมผัสมากกว่าใช้หัวคิดจริง ๆ ครับ คือคำว่าสภาวะที่ไม่รู้สึกว่าขาดในมุมของ Captain Unlock เนี่ยไม่ได้หมายถึงการปฏิเสธความจริง หรือแบบหลอกตัวเองว่ามีทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือความรู้สึกสมบูรณ์พร้อมจากข้างใน ลองนึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกบางคนที่ได้เหรียญเงิน แต่กลับทุกข์กว่าคนที่ได้เหรียญทองแดง
อ๋อ
อย่างน้อยก็ได้ขึ้นโพเดียมนะ นั่นแหละครับ สภาวะที่ต่างกัน แม้สถานการณ์จะใกล้เคียงกันมาก
โหอันนี้เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ แสดงว่าคนสองคนอยู่ในสถานการณ์การเงินเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่คนหนึงอาจจะอยู่ในสภาวะขาดแคลนตลอดเวลา ในขณะที่อีกคนกลับรู้สึกพอเพียงและมั่งคั่งได้จากข้างใน
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันคือความรู้สึกพอจากข้างใน ไม่ใช่ความรู้สึกล้นจากภายนอก เป็นสภาวะที่สงบ มั่นคง ไม่ว่าบัญชีธนาคารจะเป็นบวกหรือติดลบก็ตาม ซึ่งนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันอย่างสิ้นเชิงเลย
แต่ความคิดแบบนี้มันสวนทางกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เชื่อกันเลยนะคะ ที่ว่าเราต้องมีเงินก่อน ถึงจะรู้สึกได้ว่ามั่งคั่ง อะไรคือความเข้าใจผิดที่คนส่วนใหญ่ติดอยู่ตรงนี้คะ ตามที่ Captain Unlock ได้ชี้ไว้
ความเข้าใจผิดที่แบบฝังรากลึกที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือการที่เราไปเชื่อในลำดับที่ว่า รอให้มีเงินก่อน แล้วค่อยรู้สึกมั่งคั่ง มันเป็นตรรกะแบบเหตุและผลที่เราคุ้นเคยมาตลอดชีวิต
อื ม
ต้องทำงานหนักก่อนถึงจะได้เงิน ต้องมีเงินก่อนถึงจะมีความสุขได้ แต่ว่า Captain Unlock นำเสนอลำดับที่กลับด้านกันอย่างสิ้นเชิงครับ
นั่นก็คือรู้สึกมั่งคั่งก่อนแล้วเงินค่อยตามมาใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้อาจจะต้องขอแย้งนิดนึง ในมุมคนฟังเลย
ครับ เชิญเลยครับ
หลายคนอาจจะคิดว่ามันฟังดูเหมือนกฎแรงดึงดูดแบบสวยๆ หรือเปล่าคะ แค่คิดว่ารวยแล้วจะรวยได้ยังไง ในเมื่อความเป็นจริงคือยังไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยซ้ำมันจะดูเหมือนการหลีกหนีความจริงไปหน่อยไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และ Captain Unlocks ก็อธิบายเรื่องนี้ไว้ลึกซึ้งกว่าแค่การคิดบวก มันไม่ใช่เรื่องของการนั่งจินตนาการว่ามีเงิน แต่เป็นเรื่องของสภาวะที่ส่งผลต่อการกระทำในโลกเป็นความเป็นจริงครับ
อ๋อ
ลองนึกภาพตามนะครับ คนสองคนที่ไปงาน networking
ค่ะ
คนแรกเนี่ยอยู่ในสภาวะขาด คือในใจคิดตลอดว่า ฉันต้องได้ connection ฉันต้องหางานให้ได้ พลังงานที่ส่งออกไปจะมีความกดดัน เคร่งเครียด คนอื่นจะสัมผัสได้ แล้วก็อาจจะถอยห่างโดยไม่รู้ตัว
นึกภาพออกเลยค่ะ คนที่ดูสิ้นหวังแล้วก็พยายามจะเอาอะไรบางอย่างจากเราตลอดเวลา เราก็ไม่อยากจะเข้าใกล้เท่าไหร่
ใช่เลยครับ ในทางกลับกัน คนที่สองอยู่ในสภาวะอิ่ม หรือพอ คือมาด้วยใจที่ว่า มาเจอคนน่าสนใจก็ดี ไม่เจอก็ไม่เป็นไร ฉันโอเคกับตัวเองอยู่แล้ว
อืมหือ
เขาจะผ่อนคลาย เป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์ แล้วก็น่าดึงดูดกว่ามาก โอกาสดีๆ หรือ connection ที่มีคุณภาพเนี่ย มักจะวิ่งเข้าหาคนแบบหลังมากกว่า นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเลยครับว่า การที่โลกภายนอกจัดฉาก ให้สอดคล้องกับสภาวะภายในของเรา มันทำงานยังไง มันไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นเรื่องของจิตวิทยาและพลังงานระหว่างบุคคลล้วนๆเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากพลังงานของการวิ่งไล่ เป็นพลังงานของการดึงดูด ซึ่งต้นตอของพลังงานนั้นก็คือสภาวะภายในของเราเอง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในสภาวะไหน ใน Captain Unlock มีวิธีให้เราเช็คตัวเองไหมคะ
มีคำถามที่เฉียบคมมากอยู่ 2 ข้อครับ ที่ Captain Unlock ให้ไว้เพื่อการสำรวจตัวเอง ลองถามตัวเองตามในใจดูนะครับ ข้อแรก ตอนที่คุณไม่มีเงิน ใจคุณหายไปไหม
อืม
และข้อที่ 2 ตอนที่ยังไม่สำเร็จ คุณรู้สึกว่าตัวเองหายไปไหม
โห สองคำถามนี้มันจี้เข้าไปที่แกนกลางเลยนะ ยอมรับเลยว่าตัวเองก็เคยเป็นนะคะ เวลาโปรเจกต์งานยังไม่สำเร็จมันรู้สึกเหมือนเรายังดีไม่พอจริง
การที่เราซื่อสัตย์กับคำตอบของคำถามนี้ได้ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะถ้าคำตอบคือใช่ ถ้าใจเราวูบโหวงเมื่อเงินหมด หรือรู้สึกว่าตัวตนเราเล็กลงเมื่อยังไม่ประสบความสำเร็จ Captain Unlock ชี้ให้เห็นว่านั่นไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงิน หรือความสำเร็จอีกต่อไป
อ้าวเหรอคะ
ครับ แต่มันคือปัญหาเรื่องสภาวะ ที่เราได้ผูกคุณค่าและความเป็นตัวตนทั้งหมดของเราไว้กับสิ่งภายนอกไปแล้ว
แสดงว่าต้นตอของความรู้สึกกระวนกระวายใจเวลาไม่มีเงินเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากตัวเงินเอง แต่มาจากความเชื่อที่ฝังลึกว่าตัวตนของเราเท่ากับเงินในบัญชี หรือคุณค่าของเราเท่ากับความสำเร็จอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เมื่อสิ่งภายนอกนั้นสั่นคลอนหรือหายไป ตัวตนของเราก็เลยรู้สึกเหมือนจะพังทลายไปด้วย สภาวะพื้นฐานของเราจึงกลายเป็นสภาวะที่ขาดและไม่มั่นคงอยู่ตลอดเวลา และต้องวิ่งหาอะไรจากข้างนอกมาเติมเต็มอยู่เสมอ การตระหนักรู้ในจุดนี้เองที่ Captain Unlock บอกว่า เป็นเหมือนการวินิจฉัยโรคได้ถูกจุด ก่อนที่เราจะเริ่มให้ยาผิดๆครับ
พอเข้าใจแล้วว่าปัญหาที่แท้จริงคือ สภาวะ นี่คือจุดที่นำเราไปสู่แนวคิดที่ทรงพลังที่สุดใน Captain Unlock เลยค่ะ ที่ว่าสภาวะคือทางลัด ขอยกประโยคจากเอกสารมาเลยนะคะ เพราะจักรวาลไม่ตอบสนองต่อความพยายาม ไม่ตอบสนองต่อคำอธิษฐาน ไม่ตอบสนองต่อความอยาก จักรวาลตอบสนองต่อสภาวะที่คุณอยู่ซ้ำๆ
ประโยคนี้ อธิบายปรากฏการณ์ที่หลายคนอาจเคยเจอในชีวิตได้ดีมากเลยครับ ว่าทำไมยิ่งพยายาม ยิ่งดิ้นรน ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องการมันยิ่งห่างออกไป เพราะในขณะที่เราพยายามอย่างหนัก สภาวะภายในของเราคือความอยากและความขาด ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ที่ทรงพลังมาก
แต่ตรงนี้คิดว่าอาจจะมีคนสงสัยนะคะว่า อ้าวแล้วแบบนี้ ความพยายามหรือการทำงานหนักไม่สำคัญแล้วเหรอคะ เราแค่นั่งปรับสภาวะอย่างเดียวก็พอเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นเลยครับ Captain Unlock ไม่ได้บอกให้เราเลิกพยายาม แต่ให้เราเปลี่ยนสภาวะที่เราใช้ในขณะที่พยายามต่างหาก
อ๋อ
การทำงานหนักจากสภาวะที่ขาด จะเต็มไปด้วยความเครียด ความกดดัน แล้วก็สายตาที่มองหาแต่ปัญหา
ค่ะ
แต่การทำงานหนักจากสภาวะที่อิ่ม จะเต็มไปด้วยความสนุก ความคิดสร้างสรรค์ และสายตาที่มองเห็นแต่โอกาส ผลลัพธ์จากการกระทำเดียวกัน จึงแตกต่างกันอย่างมหาศาล
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าโลกภายนอกเป็นกระจกสะท้อนสภาวะภายในของเรา ถ้าเราอยู่ในสภาวะขาด โลกก็จะจัดฉากให้เราเจอแต่เรื่องที่มายืนยันว่าเราขาดยิ่งขึ้น แต่ถ้าเราอยู่ในสภาวะอิ่ม โลกก็จะค่อยๆเติมเต็มเรา
ถ้าจะอธิบายให้มันจับต้องได้มากขึ้นในเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยๆนะครับ สภาวะก็เหมือนการปรับจูน Reticular Activating System หรือ RAS ในสมองของเรา
ค่ะ
สมองส่วนนี้ทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตู คอยกรองข้อมูลว่าอะไรสำคัญ ถ้าเราอยู่ในสภาวะขาดและกังวลเรื่องเงิน สมองเราจะสแกนหาแต่หลักฐานของความขาดแคลนและความเสี่ยง
อืม
เห็นบิลค่าใช้จ่ายใหญ่กว่าปกติ เห็นแต่ข่าวเศรษฐกิจแย่ๆ แต่ถ้าเราจูนตัวเองสู่สภาวะอิ่ม หรือพอ สมองจะเริ่มมองเห็นโอกาส ความเป็นไปได้ที่เราเคยมองข้ามไปครับ
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนสภาวะจึงเป็นการเปลี่ยนที่ต้นตอ เปรียบเสมือนการเปลี่ยนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนภาพพักหน้าจอ ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนสภาวะได้ยังไง ซึ่ง Captain Unlock ก็ไม่ได้ให้แค่แนวคิด แต่ยังมีภาคปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ มาให้ด้วย
ใช่ครับ และก่อนจะไปถึงขั้นตอนการฝึกเนี่ย Captain Unlock ได้ให้ประโยคหัวใจมาหนึ่งประโยค เพื่อเป็นเหมือนสมอให้เรายึดเหนี่ยวไว้
ประโยคนั้นคือ
สภาวะใจมั่งคั่งคือ การรู้สึกว่า ต่อให้ไม่มีอะไรเพิ่ม ฉันก็ไม่หายไป
แค่ได้ยินประโยคนี้ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างถูกปลดล็อกแล้วนะคะ มันคือการถอนเงื่อนไขทั้งหมดออกจากคุณค่าในตัวเรา
มันคือการประกาศอิสรภาพให้กับตัวเอง ว่าตัวตนของเรานั้นสมบูรณ์อยู่แล้วในตัวมันเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จ ทรัพย์สิน หรือการยอมรับจากใคร เมื่อเราเข้าใจประโยคนี้อย่างลึกซึ้งแล้ว การฝึกในขั้นตอนต่อไปก็จะง่ายขึ้นมากครับ
เอาละค่ะ งั้นเรามาดูภาคปฏิบัติกันเลย Captain Unlock ได้ให้ขั้นตอนการภาวนาสั้นๆ 5 ขั้นตอนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก จะค่อยๆ อธิบายไปทีละขั้นนะคะ ขั้นที่ 1 คือ ผ่อนคลายลึกค่ะ ให้เราหาที่นั่งสบายๆ หลับตาลง หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกยาวๆ แล้วจินตนาการว่าความตึงเครียดที่ไหล่ที่หน้าอก ค่อยๆ คลายออกไป
ขั้นตอนนี้สำคัญมากครับ ในการเตรียมพื้นที่ครับ เหมือนการเคลียร์โต๊ะทำงานที่รกๆออกไปก่อน เพื่อให้เรามีสมาธิกับสิ่งที่กำลังจะทำเป็นการลดเสียงรบกวนจากโลกภายนอก และเสียงความคิดวุ่นวายในหัวเราเอง
ต่อมาขั้นที่ 2 คือกลับสู่ความพอ ในขั้นตอนนี้ Captain Unlock เน้นย้ำเลยว่า ไม่ต้องนึกภาพความสำเร็จ ไม่ต้องขอบคุณอะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องพยายามคิดบวก แค่ให้เรารู้สึกถึงความจริงตรงหน้าว่า ตอนนี้คุณยังหายใจอยู่ คุณยังอยู่ตรงนี้ แค่นั้นเลยค่ะ
จุดนี้แยบยลมากครับ เพราะมันตัดกระบวนการคิดที่ซับซ้อนออกไปทั้งหมด ให้กลับมาสู่ความจริงพื้นฐานที่สุด คือการมีอยู่ของลมหายใจ และตัวตนในขณะปัจจุบัน
อืม
ซึ่งนี่คือความพอที่แท้จริง และเป็นรากฐานที่สุดแล้ว เราไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเลย มันอยู่กับเราตลอดเวลา
ขั้นที่ 3 คือถอนเงื่อนไข ให้เราพูดในใจเบาๆ แต่ชัดเจนกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเพื่อให้ฉันมีค่า พูดซ้ำๆ แล้วก็หายใจเข้าให้อกคลาย หายใจออกให้ใจวางลง
นี่คือการดีโปรแกรมความเชื่อที่ฝังลึกโดยตรงเลยครับ เป็นการตัดโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ที่เราเคยผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับสิ่งต่างๆ ที่อยู่นอกตัวเรา การพูดประโยคนี้ซ้ำๆ คือการย้ำกับจิตใต้สำนึกว่า คุณค่านั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วโดยสมบูรณ์
ขั้นที่ 4 คือตั้งสภาวะ ให้พูดในใจช้าๆ นิ่ง ๆ ว่า ฉันอิ่มในระดับพลังงาน และฉันเปิดรับสิ่งที่มาเพิ่มโดยไม่เร่ง ซึ่ง Captain Unlock ย้ำว่าไม่ต้องพยายามเชื่อ ไม่ต้องพยายามรู้สึกพิเศษ แค่ไม่ต้านก็พอ
คำว่าไม่ต้านคือหัวใจของขั้นตอนนี้เลยครับ มันไม่ใช่การพยายามบีบคั้นตัวเองให้รู้สึกอิ่ม แต่เป็นการเปิดพื้นที่ว่างให้สภาวะนั้นค่อยๆ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
และประโยคเปิดรับสิ่งที่มาเพิ่มโดยไม่เร่ง ก็สวยงามมาก มันเปลี่ยนสถานะเราจากผู้ไล่ล่าที่หิวโหย ไปเป็นเจ้าบ้านที่สง่างาม ที่พร้อมเปิดประตูต้อนรับแขกดีๆ ที่จะเข้ามา
และสุดท้ายขั้นที่ 5 คืออยู่กับสภาวะ ในตอนนี้ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ แค่อยู่กับความรู้สึกที่เกิดขึ้น อยู่กับความรู้สึกว่าคุณไม่ต้องริ่ง ไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป แค่อยู่กับความสงบนั้นสัก2-3 นาที
แต่ละขั้นตอนที่ Captain Unlocked ออกแบบมานี้ มันคือกระบวนการทางจิตวิทยาที่แยบยลมากครับ ค่อยๆ ปลดล็อกเราจากเงื่อนไขภายนอก แล้วนำเรากลับมาสู่ความสมบูรณ์ภายในทีละขั้นๆ จนสุดท้ายเราได้สัมผัสกับสภาวะใจมั่งคั่งอย่างแท้จริง
แต่มีคำถามค่ะ เชื่อว่าคนฟังหลายคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกัน คือถ้าลองทำตามนี้แล้วรู้สึกเฉยๆล่ะคะ หรือบางทีอาจจะรู้สึกฝืนๆด้วยซ้ำที่ต้องพูดประโยคพวกนี้กับตัวเอง มันหมายความว่าเราทำผิด หรือมันไม่ได้ผลหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ ความรู้สึกเฉยๆ หรือรู้สึกฝืนในช่วงแรก เป็นเรื่องปกติมากครับ เพราะเรากำลังฝึกสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ ที่สวนทางกับความเคยชินเดิมๆ ที่เราทำมาทั้งชีวิต
อ๋อ
Captain Unlock เน้นว่าเป้าหมายของการฝึกนี้ไม่ใช่การรู้สึกดีในทันที แต่คือการฝึกที่จะวางเฉยต่อสภาวะเดิมๆที่เป็นลบต่างหาก
ค่ะ
แค่เราสละเวลา 5 นาทีมาทำสิ่งนี้ โดยไม่ต้านความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ตัดสินตัวเองว่าทำได้ดีหรือไม่ดี แค่นั้นก็ถือว่าสำเร็จแล้วในแต่ละครั้งครับ ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความเข้มข้นทางอารมณ์มากครับ
สรุปแล้วการเดินทางที่ Captain Unlocked พาเรามาสำรวจในวันนี้ ก็คือการกลับบ้าน กลับไปสู่สภาวะดั้งเดิมของเราที่ไม่เคยรู้สึกขาดอะไรเลย และเพื่อเป็นการนำแนวคิดนี้ไปใช้ในชีวิตจริง Captain Unlock ก็มีการบ้านเบาๆ 7 วันมาให้ด้วยค่ะ
อ้อผมชอบอันนี้มากเลยครับ มันเป็นวิธีเช็คอินกับตัวเองระหว่างวันที่ง่ายแต่ทรงพลังมาก
ใช่เลยค่ะ การบ้านง่ายมาก แค่วันละครั้ง ไม่ว่าจะตอนไหนก็ได้ ให้เราหยุด แล้วถามตัวเองด้วยคำถามเดียวว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกพอ หรือฉันกำลังรออะไรอยู่
แค่คำถามนี้คำถามเดียว ก็เหมือนไฟฉายที่ส่องเข้าไปในจิตใจเราทันทีเลยนะครับ มันทำให้เรารู้ตัวว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโหมดวิ่งไล่ หรือโหมดอิ่มเต็มกันแน่
ถูกต้องค่ะ และ Captain Unlock ยังให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยว่า ถ้าคำตอบคือพอ ก็อย่าเพิ่งรีบร้อนทำอะไรต่อ ให้ลองซึมซับสภาวะนั้นไว้สักครู่ เพราะมีประโยคทิ้งท้ายที่ชอบมากคือ สิ่งที่ดีที่สุดจะมากับใจที่ไม่เร่งมัน
เป็นบทสรุปที่สมบูรณ์แบบมากครับ มันเชื่อมโยงทุกอย่างที่เราคุยกันมาเข้าด้วยกัน ตั้งแต่การเปลี่ยนสภาวะภายใน ไปจนถึงการเปิดรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตเราเอง โดยที่เราไม่ต้องวิ่งไล่ตาม
และก่อนจะจากกันไปวันนี้ ขอฝากความคิดสุดท้ายจาก Captain Unlock ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดต่อกันนะคะ
เชิญเลยครับ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าการเติมเต็มที่เราตามหามาตลอดชีวิต ไม่ได้มาจากการเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้ามา แต่มาจากการหยุดรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างขาดหายไป
เป็นคำถามที่น่าจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตของใครหลาย ๆ คนได้เลยนะครับ ฝากไว้ให้คิดกันต่อ
ค่ะ และสำหรับเนื้อหาและแนวคิดที่ลึกซึ้งแบบนี้นะคะ สามารถไปเจาะลึกเพิ่มเติมได้จาก Captain Unlock เลยค่ะ ขอฝากให้ทุกท่านไปติดตาม Captain Unlock ในทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดการปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ